ชนก่อน
จวดจวดจวดกัน
안녕하세요
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ อันมื้อนี้นะคะแม่บ้านช่อง Fon&Korn Family นะคะสิมาพาพี่น้องกิน ตีนไก่จ้า ใส่ละกล่อง ตีนไก่จ้า อันนี้ก็คือน้องสาวนะคะน้องสาวผู้เดียว เพิ่นก็เฮ็ดเพจนะคะเพิ่งเปิดเพจนะคะก็ฝากพี่น้องนำเด้อค่ะ อันชื่อว่าเพจอีหยังจ้า
ตอนนี้เป็นชื่อเพจว่าบางอารมณ์ค่ะ
บางอารมณ์นะคะ เดี๋ยวสิ นี่นะคะ อยู่ข้างบนเท่านี้นะคะฝากกดติดตามนำเด้อจ้าพี่น้อง ฝากรับชมคลิปเพจใหม่นำเด้อจ้าดันซอยกันเนาะมาจ้ามาเดี๋ยวเฮานี่นะคะ ขาไก่ไก่แก่เด้อจ้าพี่น้อง ไก่แก่ ต้ม2 ชั่วโมงพุ่นเด้อจ้านี่อ่ะส่วน
แม่นอยู่บ่
แม่น2 ชั่วโมงจังสิเปื่อยค่ะ
เธอคือสิหูเธอนอนอยู่
จ้ามีคนมาปลุกไปกินค่ะอ่ะจวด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  กินค่ะลุยลุยนะคะเฮาสิพากิน
เหนียวนุ่ม
คือนัวแท้เพิ่นใส่สมอันอีหยังเนี่ย
เพิ่นบ่ได้ใส่ผงชูรส
ต้ม บ่มันคือสินัวแท้ซั่น <laughs> อัน ก็สิกินยากนิดหน่อยเนาะ
เธอ เป็นหยังคือมีคนมายุ่งยากนำเฮาแท้
เนี่ย มีคนเสิร์ฟมีคนเสิร์ฟ
พู้นน่ะพี่น้องเอ้
โซ่พี่น้องมันนะ
ย พู้นน่ะพี่น้อง
ว้าดอก
ป๊าดโธ่
เอาบ่ติดบ่ทายให้กูสิกินไง
เอาใส่อีกอ่ะ <laughs> เอาให้ยายค่ะ
เอาเกือบของยายมา
โอ้พี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
ผู้สนับสนุนกันหลายหลายในบ้านหลังเนี่ย คุณน่ะอย่าให้เบื้องหลังกล่องอยู่อย่าให้เบื้องหลังกล่องแห้งหลาย
น่าไปเอาของยายมายายมาเห็นก็แล้วว่ากูสิกินแหน่พะนะ
มวนค่ะมวนกรุบจ้ะนี่น้ำจิ้มแจ่วเฮาเนาะเห็นบ่ผู้นั่น ใส่พริกป่นนะคะจิ้ม จิ้มไปเลย อาจารย์
พริกป่นนี่ก็ ต้องมุนเด้อค่ะ แต่ว่า มักเปื่อยกว่านี้
แม่นบ่
เพราะว่าเคี้ยวบ่ดี เฒ่าแล้ว
ไก่แก่นี่หากินยากเด้อพี่น้อง ไก่แก่บ่ได้หากินง่ายๆเด้อจ้ะ อันนี้ก็ยังบ่เปื่อยปานใดค่ะ
แต่ก็อยู่ในความพอดีเนาะ สำหรับคนไม่ชอบสำหรับคนชอบแทะ
แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ ใส่เหล็กดัดฟันพร้อม
เฮ็ดมา10 ปียังไม่ได้ออกอยู่
อย่าเว้าแฮงเขาฮู้เบิด หมอก็ให้หมอก็ด่า
หมอจนเชิญเปลี่ยนคลินิกพู้นล่ะค่ะ
บางอารมณ์อีหลีจ้ะ อารมณ์อยากไปก็ไปบ่แล้วจักเที่ยแข้ว
ยากนำหยัง
อันทั้งกินทั้งเว้าก็ขออภัยเด้อพี่น้องเฮาก็ม่วนๆเนาะมื้อนี้ก็พามาเปิดตัวน้องสาวเด้อค่ะ ก็เปิดตัวด้วยตีนไก่เฮานี่แหละจ้ะแบบสุภาพ <laughs>
เท้าไก่ค่ะ
ผู้ใดบ่กินก็ขออภัยเนาะนี่จิ้มไปเลยค่ะ ขาไก่แซ่บๆ
อันนี้ไม่จิ้มนะคะ เพราะว่า เมื่อกี้ไปกินซอยจุมานะคะ เดี๋ยวติดตามกันได้นะคะ กินซอยจุ
แซ่บแฮงหลาย
ก็เลย เผ็ด
เกลือจ้า
ขาเดียวนี่ก็ รู้สึกว่ามันก็
ใช้เวลาโดนเติบอยู่
ถ้าเกิดมันเปื่อยก็หูดเข้าปากเทื่อเดียวเนาะ
แม่น หลังกล้องเฮานี่ก็คึกคืนเด้อจ้ะนั่งกันไปซีบกินนี่แหละค่ะขาไก่ต้มหนึ่งเฮาเนี่ยค่ะ ใส่อั่น ต้มใส่ใบมะกรูดค่ะ
เอาบ่ได้ต้มใส่หม้อบ่จ๊ะ
ตะไคร้ ต้มใส่หม้อล่ะนี่ล่ะต้มใส่หม้อ แม่นแม่นความเพิ่นเว้าแล้วเนาะเอาเหี่ยแล้วบัดทีนี้
จั่งใดสิมากินหมดบัดนี้
ป๊าดโธ่
บ่แม่นคนกินเก่งเดะค่ะ
อัน นี่ค่ะ แซ่บหลาย
มื้อเช้านี้เป็นจั่งใดไปไสมา
มื้อเช้าบ่นอนจ้ะ ฝนตกมีแฮงหลายนอนหลับฝนตกนะคะ นี่นะคะ
อันนี้กินแล้วแล้วก็สิบ่ได้เดะมันต้องมีน้ำโค้กเดะ
พี่น้องปกติบ่ค่อย ออกมากินโซ่เลยค่ะ เขินกล้องเนาะมื้อนี้มีหมู่พอได้มีหมู่เว้า นี่ค่ะ
อันนี้
แซ่บหลาย
ที่จริงแล้วบอกให้เขาเจ้าบ่ต้องตัดเล็บเด้อค่ะ เพราะว่า มักให้มีเล็บ มันจั่งสินัวกว่าเก่านะคะ
ไก่เบิดแล้วไก่เบิดแล้วแม่น
แม่นบ่
มันสิอมเหรอ <laughs> เล็บอมเครื่อง
เก็บความนัว
แซ่บหลายเมนูนี่ เป็นเมนูที่
อย่าเฮ็ดกินอีก
<laughs> กินอีกมันเหนียว <laughs> บ่ล่ะก็แต่ว่าอย่าใส่แก๊สนะคะต้มแก๊สเบิดได้นะคะกว่าสิเปื่อย
ใช้ผู้อื่นต้มเด้อค่ะ มันจั่งกินแซ่บ
แม่นอยู่บ่ต้องเฮ็ดเองเนาะมันเมื่อย <laughs>
หมดเท่าใดคะ ตีนไก่เราเอามาเฮ็ด
2-3 โลพุ่นละจ้ะกินเป็น10คน
ป๊าดโธ่ เฮาครัวใหญ่เนาะ
แม่น
อยู่กันหลายชีวิต
เอาอีกจัก ขาก่อนนะมันเป็นบ่สวงเป็นบ่อันสว่างสว่าง นี่นะคะพี่น้องพี่ป๊าดโธ่ ขาตัวผู้หรือตัวเมียบุนี่
อาจสิเป็นขา
นี่ก็
LGBTQ ก็ได้ค่ะพี่น้อง แต่อัน ส่วนตัวแล้ว หญิงก็บ่ถนัดแทะเด้อค่ะ
แม่นอยู่เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแขวเนาะมันติดเหล็ก
บ่มักแทะปานใดแต่ว่า
แซ่บไหมล่ะเนาะ
มันแซ่บ ปกติเน้นเนื้อค่ะบ่เน้นอิหยังที่มีกระดูก
นัวจริงๆอะ
เลียปากก่อนมันเหนียว
<laughs>
ชนก่อน
จดจดจดกัน
FC เฮาอยู่ข้างล่างหลายเนาะ
หลายค่ะคุณนะยกยก
FC นี่ปะเบิ่งเดียวไปเบิ่งนี่10นิ้วทุกคนเลยค่ะ
10 นิ้ว 10 นิ้วพนมกับตีนไก่เฮาเนี่ยจ้ะ คุ้มแทะคุ้มแทะ
เอาเข้าปากให้หมดซุนิ้วเด้ออย่าให้เหลือนิ้วใดนิ้วหนึ่งไว้ถ้าจกตาเจ้าของเด้อ
แซ่บหลาย ผู้อื่นเขาเจ้าคือกินเป็นตาแซ่บเลย
หืม
ผู้อื่นเห็นเขาเจ้าอัดคลิปมาเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเนาะเขาเลยมาเฮ็ดเบิ่งว่า สิเป็นตาแซ่บคือเขาเจ้าบ่
ปกติเฮา กินอย่างเดียวบ่เว้าเด้ อันนี้ลองทดสอบ
บ่เว้าหน่อย <laughs> บ่เว้าหน่อย
บ่เฮากินอย่างเดียวบ่เว้าเฮามีแต่หัว ทั้งหัวทั้งกิน
ไก่แก่นี่มันก็สิ ถ้ามันต้องต้มโดนกว่านี้แล้วจ้ะจนมันเปื่อยหลุดเข้าปากพุ่นล่ะแต่ว่าห่าลางคนเขาเจ้าก็มักแห้นเนาะก็สิเอาเหนียวแหน่จักหน่อยอะค่ะ
มักบ่คือกัน
เด้ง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 
อัน กินอันนี้แล้วเราสิกินอิหยังต่อ
แตงโม
เมื่อกี้เฮาก็หัวแต่กินซอยจุมาเด้
อิ่มไป
บ่อิ่มดอกแต่ว่า
อีกจักชิ้นบ่
คลิปมันสิยาวโพด ว่าสิเฮ็ดคลิปสั้น บ่มีมือปิด
มือกับคาตีน
มือคาตีน อ๋อ
เดี๋ยวเฮาสิลาพี่น้องก่อน อ่ะ
หยังก็ด่าพี่น้อง
<laughs> ลาพี่น้องก่อนนะจ้า เอา สำหรับมื้อนี้กะขอให้พี่น้องมีความสุขในการรับชมนะจ้า กะฝากเพจบางอารมณ์ของน้องสาวนำเด้อจ้า พี่น้อง มื้อนี้กะมารีวิวการกินนะคะ แล้วก็ขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
10 นิ้วพนม
บ๊ายบาย